ครับ ภาษาล้านนานั้นก็บ่ใจ้เฮียนยากอะหยังนะครับ ต้านเฮียนอักขระนะครับ ก็คืออักษรนะครับ เฮียนไม้นะครับ ก็คือสระนะครับ เอาสองอย่างนี่มาผสมกำกั๋นต๋ามหลักก๋านของภาษาล้านนานะครับ 7 วัน 1 เดือน ต้านก็อ่านออกเขียนได้แล้วนะครับ หันก่อครับ บ่ยากครับ มันจะไปยากต๋อนตี้ว่าเฮาจะไปขยายความหื้อคนอื่นได้ฮู้ได้หันตวยนี่ก็ เนี่ย อันเนี้ยมันยากกว่านี้นะครับ เพราะว่าอันภาษาล้านนาของเฮาเนี่ย มันเป๋นภาษาตี้มันต๋ายไปแล้วนะครับ มันคนตี้เปิ้นเฮียนฮู้มันมีน้อยนะครับ มันบ่ได้ใจ๊ในตางราชก๋านมาเมินแล้วนะครับ หันก่อ เพราะฉะนั้นมัน อันก็อย่างว่านะครับ มันคนอ่านออกเขียนได้นะมันบ่มีนะครับ มันยาก มันมีส่วนน้อย เฮาจะเอาไปขยายความหื้อคนอื่นได้ฮู้ได้หันตวยเนี่ย เฮาจะต้องใจ๊วิธีอันใจ๊ภาษาอื่นๆ นะครับ มาเทียบเคียงนะครับ หรือเปิ้นตี้เปิ้นฮ้องว่าปริวรรตนั่นนะครับ เป๋นภาษาล้านนาของเฮานะครับ อันภาษาตี้มันใก้เคียงภาษาล้านนาของเฮาหน้อยก็คือภาษาไตอะ ภาษาไทยอะ เพราะว่ามันเกิดมาจากตี้เดียวกั๋นแล้วครับ อันป้อขุนรามคำแหงเนี่ย ตี้เดียวกั๋นนั่นนะครับ มันเก๊าเหง้ามันมาจากตี้เดียวกั๋นนั่น แล้วก็เพียงแต่มันแยกไปตางใต้อโยธยาเนาะครับ ตางเหนือมาก็มาส่วนล้านนา อย่างมันก็แยกออกไปนะครับ มันก็ความคิดความอ่านของเปิ้นก็เอาไปเขียนต๋ามสำเนียงของเปิ้นนะครับ ในภาษาไทยนะมันก็จะได้ห้าเสียงนะครับ กา ก่า ก้า ก๊า ก๋า นะครับ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี จัตวา ห้าอัน ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวา สี่ไม้นะครับ มันจะได้มาห้าเสียงนะครับ อันภาษาล้านนามันไม้เหยาะ ไม้ซัด ก็คือไม้เอก ไม้โทนะครับ มันจะได้มาหกเสียงนะครับ หันก่อ มันจะนักกว่าภาษาไทยหน่อยนะครับ หันก่อ มันก็อย่างนั้นนะครับ หันก่อ อันนี้คือระบบก๋านผันเสียงของภาษาไทย ภาษาล้านนานะ มันจะแตกต่างกั๋นไปหน่อยนะครับ ก๋านตี้จะเอาอันภาษาไทยนั้นมาเขียนปริวรรตเป๋นภาษาล้านนานั้น มันก็ยุ่งยากหน่อยนะครับ เพราะว่ามันภาษาไทยมันระบบห้าเสียงนะครับ มาจะมาเขียนเป๋นระบบหกเสียงเนี่ย <laughs> มันบ่ได้ครบทุกเสียงแล้วครับ หันก่อครับ หันก่อ เพราะฉะนั้นต้านจะต้องดัดแปลงเปลี่ยนแปลงเอาเองนะครับ ตี้เปิ้นฮ้องว่าปริวรรตนะครับ ไอ้เรื่องปริวรรตนั่นน่ะ ในโลกเนี่ยเปิ้นก็ทำกั๋นตังนั้นนะครับ อย่างเช่น ประเทศเวียดนามเนี่ย เปิ้นมีสงครามมา 200-300 ปี๋นะครับ หันก่อ ลูกหลานเปิ้นบ่ได้เฮียนแล้วนะครับ ภาษายึกๆ ยือๆ เหมือนอันภาษาจีนนะครับ หันก่อ อันนี้ภาษาเก๊าเหง้าของภาษาเวียดนามนะครับ บ่าเดี่ยวเนี่ยมัน จาวเวียดนามเนี่ยเปิ้นเอาอักษรอาราบิกนะครับ มาสะกดเขียนเป๋นภาษาเวียดนามของเปิ้นนะครับ เปิ้นจะปริวรรตนะครับ ก็คือเปิ้นจะใส่หมวก ใส่จุด ใส่ขีด ใส่อะหยังสะปะสะเปด ไปใส่หมด หื้อมันได้ต๋ามเสียงของภาษาเวียดนามของเปิ้นนะครับ หันก่อ อันนี้คือลักษณะของก๋านปริวรรตนะครับ เปิ้นจะต้องมีก๋านเปลี่ยนแปลงนะครับ เอาภาษารากเหง้า เอาภาษาอาราบิกเนี่ยนะมาเขียนแล้วก็มันก็ เปิ้นจะต้องมีก๋านปรับปรุงเปลี่ยนแปลงต๋าม หื้อมันได้ต๋ามเสียงภาษาของเปิ้นนะครับ หันก่อ ก็อันนี้เปิ้นฮ้องว่าปริวรรตนะครับ อันแถวยุโรปนะครับ ก็อย่างเช่น อันฝรั่งเศสนะครับ เยอรมันนะครับ ยูเครน รัสเซียนะครับ ภาษาเหล่านี้หันก่อ หรือในยุโรปอิ่มทั้งหมดนะ ทั้งหมดยุโรปนั่นนะครับ เปิ้นจะเอาภาษาอักษรอาราบิกนี่นะครับ ไปสะกดเขียนเป๋นภาษาของเปิ้นนะครับ เปิ้นก็ใส่ขีด ใส่จุด ใส่หยังเหมือนกั๋นนะครับ บางครั้งเปิ้นยังจะเปลี่ยนตั๋วอักษรเป๋นบางตั๋ว หื้อมันเป๋นเอกลักษณ์ของในภาษาเปิ้นก็มีนะครับ หันก่อ มันก็อย่างเยอรมันเนี่ยไปใส่สองจุดก็ยังมีนะครับ หันก่อ <laughs> อันนี้ภาษาเยอรมัน หันก่อ อันเปิ้นฮ้องว่าปริวรรตกั๋นทั้งนั้นนะครับ เปิ้นฮ้องว่าปริวรรตในต๋าม หื้อมันได้ต๋ามภาษาของเปิ้นนะครับ ส่วนภาษาอังกฤษนั่นน่ะ เปิ้นจะเอาอาราบิกเนี่ยนะไปสะกดเขียนของภาษาอันอังกฤษของเปิ้นนะครับ มาเปิ้นบ่ใส่จุด บ่ใส่หยังสักอย่างนะครับ เปิ้นจะเอาตั๋วหนังสืออาราบิกล้วนๆ นะครับ มาเป๋นภาษาอังกฤษของเปิ้นนะครับ เปิ้นเขียนไปนะ แต่เปิ้นบ่ต้องใส่ขีดใส่จุดใส่หยัง เปื้อหื้อมันได้ต๋ามเสียงนะครับ เปิ้นอนุญาตหื้อมันผันเสียงได้กู้เสียงนะครับ หันก่อ หันก่อ อันนี้เป๋นลักษณะของภาษาอังกฤษนะครับ เอาแล้วแต่บริบทนะครับ ท่านจะออกเสียงตรีก็ว่าได้ เสียงจัตวาก็ยังได้นะครับ กำเดียวนั่นนะครับ หันก่อ มันก็แล้วแต่จะเป๋นกำถาม หรือเป๋นประโยคธรรมดา หรือว่าอะหยังก็แล้วแต่นะครับ หันก่อ เปิ้นก็จะเอาเสียง ดัดเสียงไปต๋ามนั้นนะครับ ได้ทุกเสียงนะครับ ท่านจะออกเสียงใดก็ได้ หันก่อ ก็เหมือนภาษาล้านนายุคต้นๆ นะครับ เปิ้นจะบ่มีไม้เยาะไม้ซัด หันก่อ เปิ้นก็สามารถผันเสียงของเปิ้นได้ต๋ามใจ๋ชอบนะ ต๋ามบริบทนะ โทษที ต๋ามบริบทของเปิ้นว่ามันลักษณะอันก๋านเขียนแบบนั้นมันก็จะเป๋น เอาเขียนไอ้ประโยคมันจะว่าจาใดมันก็ว่ากั๋นไปนะครับ หันก่อ เอาต๋ามบริบทของประโยคนั้นนะครับ มันจะว่าจาใดก็เขียนอ่านไปจานั้นนะครับ หันก่อ อันนี้ก็คือลักษณะก๋านปริวรรตนะครับ มันในโลกนี้เปิ้นก็จ๋ำอย่างอี้นะครับ ครับ วันนี้ผมจะมาอู้เถิงก๋านปริวรรตภาษาล้านนานะครับ ภาษาล้านนานั้นนะ ผมเองผมได้ใจ๊หลักก๋านของสภาวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเจียงใหม่นะครับ เปิ้นตกลงกั๋นไว้เมื่อป๋ายปี๋ 28 นะครับ เปิ้นตกลงกั๋นไว้ว่าอย่างอี้นะครับ ก็ก๋านตี้จะเอาภาษาไทยนะมาเขียนเป๋นภาษาล้านนาเนี่ย ตี้เปิ้นฮ้องว่าปริวรรตนะครับ ก็ทำได้อยู่สามแบบหรือสามรูปแบบนะครับ หันก่อ แบบตี้นึ่งเปิ้นจะเอาไว้ใจ๊เขียนหลักศิลาจารึกนะครับ เอกสารสำคัญสำคัญในโบราณนะครับ เปิ้นจะเอาภาษาไทยเนี่ยนะครับ อักษรไทยนะไปเทียบเอามาทุกอักขระล้านนานะครับ ไม้นะครับ ทุกไม้ทุกเครื่องหมายนะครับ ตี้มีอยู่ใน ตี้ในปรากฏนะ ในหลักศิลาจารึกนั่นแหละครับ หันก่อ เปิ้นจะเอามาหมดนะครับ แม้กระทั่งไม้ก๋ง ไม้กังไหล ไม้อะหยังหมด เปิ้นเอามาหมดนะครับ ครับ อันนี้เฮาบ่ยุ่งแล้วครับ เฮาบ่ได้ใจ๊นะครับ เฮามาเอาอู้เถิงแค่แบบตี้สองก็ปอนะครับ อันแบบตี้สองนั้นเปิ้นว่าอย่างอี้นะครับ เปิ้นบอกว่ายืมเอาอักษรไทยนะครับ มาปรับหื้อเป๋นอักขระล้านนาตังบนมันน่ะ เนี่ยครับ แล้วก็ประกอบกำขึ้นมาก็แบบภาษาไทยผสมผสานกั๋นไปนะครับ อันบางครั้งนะครับ มันไม้หรือสระของไทยของล้านนามันบ่ตรงบ่ตัดกั๋นนะ หรือว่ามันบ่เหมือนกั๋นนะครับ หันก่อ เปิ้นก็สามารถหื้อบูรณะกำศัพท์ได้ หื้อหน้าต๋ามันออกแบบไทยๆ นะครับ แต่เวลาอ่านนั้นนะ ท่านจะต้องนึกถึงว่าไอ้กำเหล่านั้นเป๋นอักขระล้านนานะครับ อย่างเงี้ยหันก่อ อย่างเงี้ยหันก่อ ท่านเห็นเป๋นตั๋วคอควายนะครับ หันก่อ อันนี้ถ้าเวลาอ่านแบบตี้สองแล้ว ในก๋านเขียนแบบตี้สอง ท่านต้องนึกว่าไอ้นี่มันเป๋นตั๋วกะนะครับ ตั๋วกะ เปิ้นเอาคอควายมาเทียบเป๋นตั๋วกะนะครับ หันก่อ ต้องนึกว่าเป๋นอย่างนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้คนทั่วไปมาอ่านแล้วมันจะเข้าใจ๋ผิดนะครับ มันก็อ่านผิดสำเนียงนะครับ ผิดเสียงนะครับ หันก่อ อันคนทั่วไปนั้นมันจะต้องไปอ่านในแบบตี้สามปู๊นนะครับ เดี๋ยวเฮาค่อยอู้กั๋นแบบตี้สามนะครับ เฮาอู้แบบตี้สองก่อนเลยนะครับ หันก่อ เอาตั๋วคอควายนะครับ มาเทียบเป๋นตั๋วกะนะครับ อันนี้ไม้ก๋ำนะครับ ไม้ก๋ำก็สระอำนะครับ หันก่อ สระอำนะครับ สระอำ สระอำก็สระอำไทยนะ หันก่อ หันก่อ เขียนได้เลย หันก่อ กำนี้ หันก่อ กำนี้อ่านว่ากำนะครับ ไม่ใช่คำนะครับ อ่านว่ากำครับ อ่านว่ากำ หันก่อ เนี่ย คนทั่วไปมาอ่านแล้วมันจะผิดเพี้ยน สำเนียงผิดเสียงแล้วนะครับ หันก่อ ต้องอ่านว่ากำนะ หันก่อ กำ อันนี้อันบ่ใจ้บิดนะครับ อันบ่ดี มันเป๋นกำพิเศษนะครับ บ่ดีนะ มันมีสองกำนะครับ ตี้มันมาผสมกั๋นอี้นะครับ บ่ดีนะครับ บ่ดีครับ กำว่าบ่และดีนะครับ มาผสมกั๋นนะครับ ต้านก็บูรณะกำศัพท์หื้อเปิ้นนะครับ บ่นะครับ บ่ ตั๋วบะก็บอใบไม้นะครับ บ่ก็ไม้เอกนะครับ หันก่อ บ่แล้วครับ บ่แล้ว บ่ ตั๋วดะนะครับ ตั๋วดอเด็กนะครับ ไม้กี่สระอี หันก่อ บ่ดีนะครับ หันได้เลยไหม อ่านว่ากำบ่ดีนะครับ บ่นะครับ บ่ก็ใบไม้นะครับ ไม้เยาะครับ ไม้เอก หันก่อ บ่ อันนี้ตั๋วกะนะครับ อันนี้หันก่อ ตั๋วกะนะครับ ตั๋ววะนะครับ หันก่อ วะ ตั๋วละนะ หันก่อ บ่กวนนะครับ หันก่อ บ่กวน หันก่อ อันนี้บ่กวน หันก่อ อันนี้เมื่ออันเฮาฮู้ว่าตั๋วละ อันตั๋วละนี่เปิ้นเขียนแตนตั๋วนะนะครับ หันก่อ เฮาก็บูรณะกำศัพท์หื้อมันเป๋นไอ้ตั๋วนะนะครับ ตั๋วนะนะครับ หันก่อ บ่กวนนะครับ บ่กวน อันนี้อ่านว่าบ่กวน บ่ใจ้บ่ควรนะครับ บ่กวนนะครับ บ่กวน อันนี้เอานะ ตั๋วอูนะครับ อูอานะครับ เอานะ เป๋นไม้เก๋านะครับ ไม้เก๋า อูอานะครับ อันตั๋ว หันก่อ อ่านว่าเอานะครับ บูรณะกำศัพท์มันเป๋นเอาไทยนะครับ หันก่อ เอา มานะครับ มา ตั๋วมะ ตั๋วมะก็มอม้าเนี่ยนะครับ ไม้ก๋ากับสระอาเนี่ย หันก่อ มา เล่านะครับ เล่านะ ตั๋วไม้เก๋า ตั๋ว อันนี้มันเลานะครับ ไม้เยาะก็คือไม้เอกนะครับ ไม้ซัดบ่ต้องเอามาเต๊อะ แต่แบบตี้นึ่งบ่เอาไม้ซัดมาตวยนะครับ หันก่อ อันนี้เฮาเอาหื้อมันหน้าต๋าแบบไทยๆ ก็ปอแล้วนะ บ่ต้องเอามาแล้วครับ ไม้ซัดนั่นน่ะ อ่านได้ว่าเล่าอีกก็ปอแล้ว บ่กวนเอามาเล่านะ กำนะครับ กำ ตั๋วกะนะครับ ตั๋วกะเอาคอควายมาเทียบเป๋นนะ ไม้ก๋ำนะครับ หันก่อ สระอำนะ หันก่อ กำป๋างนะครับ ป๋างนะ ตั๋วปะนะครับ ปะหางยาวนะครับ หันก่อ ปะหางยาวไม้ก๋านะครับ หางงะนะครับ กำป๋างนะครับ กำป๋าง บ่ใจ้กำ บ่ใจ้คำปางนะครับ <laughs> บ่ใจ้คำปาง ต้องอ่านหื้อคนเฮียนฮู้ภาษาล้านนามาอ่านนะครับ อ่านว่ากำป๋างนะครับ กำป๋างเก่านะครับ เก่า ตั๋วไม้เก๋า ตั๋วกอไม้เก๋านะครับ ไม้เยาะคือไม้เอกนะครับ เก่านี่ได้แล้วนะ บ่ต้องไป มันมีเต้าอี้ ไม้ซัดบ่ต้องมาตวยแล้วฮะ กำป๋างเก่า หันก่อ กำป๋างเก่า บ่ดีนะครับ บ่ดีนะครับ บ่ดี บ่ กำ อันนี้เป๋นกำพิเศษนะฮะ บ่ใจ้บีดนะครับ บ่นะครับ บ่ มันกำว่าบ่และดี เปิ้นเอามาผสมกั๋นนะครับ เป๋นกำพิเศษอย่างอี้ กำบ่ดีนะครับ บ่ดีเอานะครับ เอา เอานี่ก็ ไม้ อันนี้ตั๋วอูนะครับ ไม้ก๋า อ่านว่าเอานะครับ อูอานะครับ เอา มานะครับ มา ตั๋วมะนะครับ ไม้ก๋านะ อันนี้ยายนะครับ ตั๋วอ ตั๋วยะนะครับ อย ออกเสียงยอยักษ์ไทยนะครับ ก็เว้นหื้อเปิ้นหน่อยครับ ยายนะครับ ยายนะครับ บ่ใจ้อัน อย นะ อันนี้มัน ตั๋วยะนี่มันเทียบจาก อย นะครับ อ่านว่าอย่างอี้นะครับ หันก่อ ยายนะครับ อันกำนี้เปิ้นมาจาก อย นะครับ เฮาก็เอา อย มาเทียบนะครับ ถ้าท่านเขียนแค่นี้หรอกครับ เขียนอย่างเอี้ย อย่างเอี้ย อย่างเอี้ย ไทยเปิ้นอ่านว่ายายก็จริงนะครับ แต่มันจะมาเข้าใจ๋ผิดเอาว่าอัน ถ้าเฮาแบบตี้สองเนี่ย เฮา มันเหลือก็ตั๋วยอยักษ์ตั๋วเดียว มันก็จะเป๋น เทียบมาจากตั๋วยะนะครับ มันก็อ่านว่ายายนะครับ <laughs> มันเป๋นยายไปอะครับ มันจะสับสนครับ เพราะฉะนั้นนะ ผมเองนะ ผมหื้อใจ๊ต๋ามตี้เปิ้นเทียบมานะครับ ตั๋วยะนี่เปิ้นเทียบเอา อย นะก็ เมื่อ อย แล้วก็ใส่เป๋น อย เนี่ยนะครับ ยายนะครับ ยาย ออกเสียงยอยักษ์ไทยนะครับ ยายนะ อย่างอี้นะครับ กำ บ่ดีเอามายายนะครับ ยายนะ หันก่อ ยายนะ ยาย เอามายาย อันตั๋วตี้สองนะครับ บ่ใจ้ต้า บ่นะครับ บ่ ตั๋วบะ ตั๋วบอใบไม้ ใส่ไม้เอกตั๋วเดียวนี่ก็คือบ่แล้วนะครับ มาในไทยเปิ้นก็เขียนเต้าอี้นะครับ บ่ ใจ้นะครับ อันนี้อันใจ้ ไม้ไก๋นะครับ ตั๋วจะนะครับ ตั๋วจะก็เปิ้นจะยืมตั๋วชอช้างมาเขียนนะครับ ตั๋วจะเนี่ยนะครับ มันตั๋วจอจาน ตั๋วจอในภาษาอันล้านนามันมีสองตั๋วนะครับ ตั๋วจะกับตั๋วจ๊ะนะครับ มัน เพราะฉะนั้นเฮาบ่ฮู้จะเอาหยังมาเทียบ แล้วก็เอาชอช้างนะครับ มาเทียบเป๋นตั๋วจะนะครับ หันก่อ จะไม้เยาะนะครับ อันนี้บ่ใจ้ว่าบ่ บ่ใจ้อ่านว่าบ่ใช่นะครับ <laughs> อันนี้มันต้องอ่านว่าบ่ใจ้นะครับ ใจ้ จอนะครับ ใจ้นะ เสียงโทปกติเหมือนกั๋นนะครับ หมายว่าบ่ใจ้นะ บ่ใจ้ อันนี้ตั๋วตะนะครับ หันก่อ ตั๋วตอ อันยืมตั๋วทอทหารมานะครับ หันก่อ มันมีตั๋วตะกับตั๋วตะนะครับ หันก่อ ในภาษาล้านนา อักษรสูงและอักษรต่ำนะครับ อันนี้อ่านว่าต้านะครับ หันก่อ เสียงโทปกตินะ อ่านต้านะ ต้านะครับ ไม้เยาะ ไม้เอกเนอะ หันก่อ ไม้ก๋ากับสระอา หันก่อ เนี่ย อันนี้อ่านว่า บ่ใจ้ต้านะ หันก่อ คนทั่วไปบ่สามารถเข้ามาอ่านได้นะ มันจะผิดเพี้ยนนะ มันจะอ่านว่าบ่ใช่ท่า <laughs> มันบ่ใจ้แล้วนะครับ บ่ใจ้สำเนียงแล้วนะครับ หันก่อ ควายนะครับ มาตั๋วนี้ อันนี้ควาย อันตั๋วคะหางยาวเนี่ย เปิ้นยืมตั๋วคอคนนะครับ มาเป๋น หันก่อ คะหางยาวเนี่ย หันก่อ ยืมตั๋วคอคนนะครับ มา อันตั๋วควบด้วยตั๋ววะนะครับ มา ควบด้วยตั๋ววะ ไม้ก๋านะครับ ไม้ก๋าสระอา หันก่อ หางยะกับตั๋วยอยักษ์ หันก่อ อันนี้อ่านว่าควายนะครับ อ่านว่าควายนะครับ อันนี้ตึงนะครับ ตั๋วตะนะครับ เสียงสามัญต้องใจ๊ตั๋วตะนะครับ ตึงนะครับ ไม้กึ หันก่อ ไม้กึ อันโบราณนะเปิ้น ไม้กึนี่เปิ้นบ่มีนะครับ เปิ้นจะมีใจ๊ไม้กืออย่างเดียวนะครับ ไม้กือเนี่ยมันจะใจ๊รวมได้ตึงไม้กึ ไม้กือนะครับ แต่ยุคป๋ายๆ มาเฮาก็ดัดแป๋งหื้อมันเป๋นไม้กึ ไม้กือ สระเสียงสั้นเสียงยาวเนี่ยนะครับ หื้อมันถูกต้องต๋ามหลักภาษานะครับ แต่โบราณเปิ้นก็ใจ๊ร่วมกั๋นนะครับ ไม้กึ ไม้กือนะครับ อันนี้ไม้กึก็สระอึนะครับ ตั๋วงะนะครับ ตั๋วงะก็ตั๋วงองูนะครับ หันก่อ ควายตึงนะครับ บ่ใจ้ควายทึงนะครับ บ่ใจ้ควายทึงนะครับ ควายตึงนะครับ ควายตึงบ่ ตั๋วบอใบไม้ ไม้เยาะเอก หันก่อ เอาแค่นี้บ่ หันก่อ ลงนะครับ หันก่อ ตั๋วละนะครับ ตั๋วละกับลอลิงนะครับ อันตั๋วงะก็งองูนะครับ ไม้ก๋งนี่มาตวยนะ แต่แบบตี้นึ่งไปเอามาตวยนะครับ ไม้ก๋งเนี่ยนะ อันได้อะไรไหม ควายตึงบ่ลง หันก่อ เนี่ย มันก็เขียนเทียบมาได้อย่างอี้นะครับ แล้วปริวรรต อันบูรณะกำศัพท์ เป๋นบางกำนะครับ ตี้มันสระมันบ่ตรงบ่ตัดกั๋น เฮาก็บูรณะหน้าต๋ามแอบไปใส่ใดนะ แต่เวลาอ่านท่านต้องนึกเถิงว่าอันหมู่นี้เป๋นกำล้านนานะครับ ตั๋วกะนะครับ ตั๋วบะ ตั๋วดะนะครับ หันก่อ อันตั๋วอะนะครับ หันก่อ ตั๋วละนะครับ หันก่อ ตั๋วปะนะครับ หันก่อ ก็ตั๋วคะนะครับ คะหางยาวนะ ตั๋วจะนะ หันก่อ อันตั๋วตะนะ หันก่อ อันเนี้ย ท่าน อันถ้าคนทั่วไปบ่สามารถเข้ามาอ่านได้นะครับ มันจะผิดเพี้ยนสำเนียงนะครับ ต้องหื้อเป๋นคนตี้มันเฮียนฮู้ภาษาล้านนามาอ่านนะครับ เปิ้นจะต้องนึกเป๋นภาษาล้านนานะครับ เปิ้นก็จะอ่านว่าอย่างอี้นะครับ กำบ่ดีบ่ควรเอามาเล่า กำปางเก่าบ่ดีเอามายาย บ่ใจ้ต้าควายตึงบ่ลง หันก่อ มันเปิ้นอ่านว่าอย่างอี้นะครับ หันก่อ คนทั่วไปจะต้องไปอ่านในแบบตี้สามปู๊นนะครับ อันหลักก๋านของแบบตี้สามนั้นเปิ้นว่าใดครับ เปิ้นว่าอี้นะครับ เมื่อก๋านตกลงกั๋นเมื่ออันป๋ายปี๋ 28 นะครับ เปิ้นตกลงกั๋นไว้ว่าอย่างอี้นะครับ เปิ้นบอกว่าหื้อฟังเอาเสียงภาษาล้านนาตางบนปู๊นนะครับ เปิ้นว่ามาจาใดนะ ก็เอาภาษาไทยเขียนไปจานั้นนะครับ ก็บ่ต้องผ่อก็ได้นะ หลับต๋าก็ยังได้นะครับ เปิ้นว่ามาจาใดก็เอาภาษาไทยเขียนไปนั้นนะ เอาว่าเฮาฟังเลยนะครับ กำบ่ดีนะครับ กำนะครับ อันนี้มันตั๋วแรกนี่มันว่าอะไรเนี่ย อันนี้เปิ้นอ่านว่าคำนะครับ หันก่อ ถ้าเป๋นภาษาอู้ ภาษาออกมา มัน ภาษาไทยอะ เปิ้นจะอ่านว่าคำนะครับ อ่านว่ากำ อย่างนี้แหละ ก็ต้องใจ๊กอไก่อะครับ ต้องใจ๊กอไก่เขียนนะครับ หันก่อ กำนะ เอากอไก่เขียนนะ สระอำใส่เข้าไป กำ ได้เลย หันก่อ กำ กำบ่ดี ฮะ บ่ดีนี่ก็บ่ต้องเปลี่ยนละ กำบ่ดี หันก่อ ได้แล้ว หันก่อ กำบ่ดี บ่ควรนะ ก็บ่ควรนะ อันนี้ก็ใส่เป๋น มันควรนะครับ มันเป๋นกวนนะ ต้องใจ๊กอไก่นะครับ กอไก่นะ กวน อันนี้มันอาจจะเป๋นกวนกะละแม กวนเนี่ยเนาะ ก็เอาเปลี่ยนเป๋นตั๋วละก็ได้ มันกวนอย่างนี้นะ บ่สมควรนะครับ บ่ควรนะครับ บ่ควรเอามาเล่านะครับ เอาได้ยัง เอาได้แล้วครับ มา มาก็ได้แล้วนะครับ หันก่อ เล่า เล่าก็เหมือนนะ เล่า บ่ ได้แล้ว ไอ้ประโยคแรกนะ อันนี้ไหม ไอ้ท่อนแรกได้แล้วไหม กำบ่ดีบ่ควรเอามาเล่านะครับ อันท่อนสองนะครับ กำนะครับ กำ อันนี้กำนะครับ ต้องใจ๊กอไก่เขียนนะครับ กำนะครับ ได้นะ กำ กำนะครับ กำป๋างใช่ไหม อันนี้มันปางนะครับ อ่านว่าปางนะฮะ อันภาษาไทยเปิ้นอ่านว่าปางนะ หันก่อ ถ้าป๋างออกเสียงจัตวาเนี่ยแหละก็ป๋างนะครับ ป๋าง ป๋างมันก็อันใส่ไม้จัตวาเปิ้น หันก่อ อันต๋ามสำเนียงไตยวนเจียงใหม่เปิ้นออกว่าป๋างยาวๆ หน่อยนะครับ ถ้าเป๋นไตลื้อตังไอ้พะเยาตังลำปาง เปิ้นก็จะออกเสียงจัตวาเหมือนกั๋นนะครับ แต่มันก็เป๋นจัตวาตี้มันม้วนขึ้นไปตางเสียงตรีปู๊นนะครับ มันจะสูงม้วนขึ้นไป หางเสียงมันจะม้วนขึ้นไปนะ ปัง <laughs> มันปัง <laughs> มันม้วนขึ้นไปว่าก็มันห้วนๆ สั้นๆ แล้วก็ม้วนไปตางบนปู๊นนะครับ มันจัตวาก็จริงนะครับ ปัง ปัง กำปัง กำปัง มัน มันม้วนมา มันก็แล้วแต่สำเนียงนะครับ ของเผ่าพันธุ์ในภาษาในล้านนานะครับ มันจะเป๋นยองออกไปแถมแบบนึ่งนะครับ เนี่ย กำป๋าง อันนี้อู้เถิงสำเนียงเจียงใหม่ไตยวนนะครับ เปิ้นจะออกยาวๆ หน่อยนะครับ ยานๆ หน่อย <laughs> กำป๋างเก่านะครับ ป๋าง เสียงจัตวาฮะ กำป๋างเก่า เก่านี่ได้แล้ว หันก่อ เก่านี่ได้แล้ว ก็บ่ต้องมายุ่งนะ บ่ดี อันบ่ดีนี่ก็ได้แล้ว บ่ต้องเอามายุ่งมันแล้วครับ เอามานะครับ เอามาก็ได้แล้วนะครับ บ่ต้องยุ่งมันละ ยายนะครับ อันนี้ตั๋ว อย นะ หันก่อ ก็เฮาก็จะต้องคงสภาพแบบสองเอาไว้นะครับ เพราะว่ามัน บ่อั้นมันจะไปป๋นกับไอ้ตั๋วยอยักษ์นะครับ ยอยักษ์มันเปิ้นเอายอยักษ์ไปเทียบกับเป๋นตั๋วยะแล้วนะครับ ถ้าเฮาไปเขียนเป๋นยอยักษ์ มันก็ มันจะไปสุนกับไอ้ตั๋วยอยักษ์ ไอ้ตั๋วยะนะครับ มันจะเป๋นยายไปฮะ อย่างเอี้ย หันก่อ อันถ้าเอามาเขียนอย่างเอี้ย หันก่อ ถ้ามาอ่านเฮามานึกเถิงว่าอันนี้มันยายไทยก็จริงนะครับ แต่มันอย่างว่า มันจะสับสนกับตั๋วยะนะครับ มันถ้าออกตั๋วยอมันจะเอาจะใดอ่ะ มันจะเขียนตั๋วยอยักษ์ตั๋วเดียว มันจะนึกว่าเป๋นตั๋วยอนะ หันก่อ เพราะฉะนั้นนะก็เอาแบบตี้สองนั้นนะครับ หื้อเอาต๋ามแบบตี้สองนะครับ ก็คือเอา อย นี่ออกเสียงยอยักษ์ไทยนะครับ ตั๋วยอยักษ์ตั๋วเดียวหื้อออกเสียงยอยักษ์ล้านนานะครับ ยอยักษ์เมืองตั๋วยะนะครับ อันนี้มันออกตั๋วยะนะครับ ยายนะครับ บ่ดีเอามา ยายนะครับ หันก่อ อันตั๋วต่อไปแล้วครับ บ่ บ่ได้แล้วครับ บ่ใจ้นะครับ อันตั๋วตี้สองนะ หันก่อ ตั๋วตี้สอง ใจ้นะครับ อันนี้เปิ้นอ่านว่าใช่นะครับ แหม ในภาษาไทยอ่านว่าใช่นะ เพราะฉะนั้นต้านจะต้องเอาจอจานเขียนนะครับ มา ใจ๋นะครับ อันนี้อ่านว่าใจ๋นะครับ ใส่ไม้ยอเข้าไป ใจ๋ หันก่อ เสียงเอกอ่ะ บางคนมันก็เขียนเป๋นอย่างอี้ หันก่อ โดยตี้ว่ามันเอาเปิบเอาภาษาอันเสียงโทพิเศษนั้นมันใจ๊บ่ดัดแป๋งสักอย่าง เอานะเปิบเป๋นเสียงโทพิเศษอะ แล้วก็ไล่มาเสียงอย่างอื่นมันก็ผลาบเข้าไปหมดอะ มันก็เขียนอย่างอี้มันก็เป๋นใจ๋อะครับ มันบ่ออกบ่ได้ใจ้นะครับ ก๋านตี้มันจะเขียนใจ้ ใจ๋ ใจ๋นะครับ ใส่ไม้โทไปใจ้ หันก่อ ใจ้ หันก่อ อันนี้ใจ้แล้วนะ ในภาษาไทยเปิ้นอ่านว่าใจ้ บ่ต้องไปเปิบ ไปว่าไปเป๋นใจ้ หันก่อ ใจ้ ใจ้ <laughs> ใจ้ ใจ้ หันก่อ อันนี้ใจ้ครับ เปิ้นก็อ่านว่าใจ้แล้ว บ่ต้องไปดัดแป๋งเสียงเปิ้นนะครับ อันนี้บ่ใจ้นะครับ บ่ใจ้ต้านะครับ อันนี้ภาษาไทยเปิ้นอ่านว่าท่านะครับ อ่านว่าท่า เพราะฉะนั้นก็คือเอาตอเต่าเขียนนะครับ ตานะครับ ตาไม้เอกนะ อ้าว ตา หันก่อ ตา หันก่อ อันนี้เปิ้นอ่านว่าตานะครับ หันก่อ ใส่ไม้โทไป ต้า หันก่อ อันนี้เนี่ย บ่ใจ้ต้า หันก่อ อ่านได้เนี่ย ต๋ามหลักภาษาไทยเลย เนี่ย บ่ใจ้ต้า หันก่อ บ่ใจ้ต้านะ ต้านบ่ต้องไปเปลี่ยนแปลงอะหยังเปิ้นแล้วครับ หันก่อ เปิ้นเขียนได้นะครับ เมื่อภาษาใดเปิ้นเขียนได้ก็เขียนได้ครับ บางครั้งมันอาจจะอันความหมายมันอาจจะบ่ผิดเพี้ยน เฮาบ่ต้องไปสนใจ๋ความหมายแล้ว เฮาเอาเสียงนะครับ บ่ใจ้ต้า ควายนะครับ ควายนี่มันภาษาไทยเปิ้นใจ๊ คอควายนะครับ เนี่ย หันก่อ เปิ้นเขียนว่าอย่างอี้นะครับ ควายนะครับ อันนี้ควายไทยนะครับ ควายตึงนะครับ ตึง อันนี้มันทึงนะครับ ตึงมันต้องใจ๊ตั๋วเต่าเขียนนะครับ ตั๋วเต่าเขียนสระอึครับ ตึงก็ยังอ่านนี่ได้เลย หันก่อ ตึง อันนี้ก็ตึงนะครับ ตึงบ่ลง หันก่อ บ่ลงนี่ก็ได้แล้วนะครับ บ่ลง หันก่อ มันก็ได้อย่างนี้ หันก่อ เอาหื้อมันเป๋นอันฝรั่งมังค่ามาเลย ได้เฮียนภาษาไทยมานะครับ ก็อ่านไปต๋ามหลักภาษาไทยเลยนะครับ หันก่อ ก็จะได้สำเนียงเจียงใหม่ไตยวนไปเลยนะครับ หันก่อ ก็อ่านว่าอย่างนี้นะครับ กำบ่ดีบ่ควรเอามาเล่า กำปางเก่าบ่ดีเอามายาย หันก่อ บ่ใจ้ต้าควายตึงบ่ลง หันก่อ หันก่อ ก็อ่านได้อย่างอี้นะครับ ในแบบตี้สองแล้วครับ อันแบบตี้สองนั้นมันจะต้องเป๋นคนตี้เฮียนฮู้ภาษาล้านนามาอ่านนะครับ ต้องนึกเถิงว่าอันกำเหล่านี้เป๋นอักขระล้านนานะครับ อันนี้ตั๋วกะนะครับ ตั๋วบะนะ ตั๋วดะนะครับ หันก่อ ตั๋ววะนะครับ หันก่อ อันนี้ตั๋วละนะครับ ตั๋วปะนะครับ หันก่อ หันก่อ อันตั๋วจะนะครับ ตั๋วตะ หันก่อ ตั๋วคะหางยาวเนี่ย มันจะต้องนึกเถิงว่าไอ้อักษรเหล่านี้เป๋นอักษรล้านนานะครับ หันก่อ หื้อคนตี้เปิ้นเฮียนฮู้ภาษาล้านนามาอ่านนะครับ ก็หื้ออ่านไปต๋ามหลักภาษาล้านนานะครับ อันลุ่มนี้ต้องอ่านแบบต๋ามหลักภาษาไทยนะครับ หันก่อ อันภาษาปริวรรตแบบตี้สองต้องอ่านแบบ เมื่อเอามาเทียบเป๋นภาษาล้านนา ต้องเอาหลักภาษาล้านนาอ่านนะครับ ก็คืออ่านว่าอย่างอี้นะครับ กำบ่ดีบ่ควรเอามาเล่า กำปางเก่าบ่ดีเอามายาย บ่ใจ้ต้าควายตึงบ่ลง ก็โปรดเข้าใจ๋ไว้ด้วยนะครับ ก๋านอ่านอันแบบตี้สองกับแบบตี้สามนั้น มันใจ๊คนละหลักก๋านกั๋นนะครับ อันภาษาล้านนาเก๊าเหง้าเปิ้นก็เขียนได้อย่างอี้นะครับ บางครั้งเปิ้นก็ เขียนบางตั๋วก็อ่าน เขียนผิดเพี้ยนกั๋นไปพ่องนะครับ แต่มันก็อย่างว่ามันก็อ่านกั๋นได้นะครับ อย่างเช่น บ่ดีเนี่ย บางตี้เปิ้นก็อ่าน เขียนกำบ่กับดีแยกกั๋นนะครับ ก็มันก็ได้นะครับ หันก่อ บางทีบ่นี่เปิ้นใส่ไม้เยาะก็มีนะครับ ก็สุดแล้วแต่ต้านจะใส่บ่ใส่นะครับ แต่โบราณเปิ้นเขียนเต้าอี้นะครับ เปิ้นก็บ่มีไม้เยาะไม้หยังนะครับ เปิ้นก็เขียนเต้าอี้นะครับ มีตั๋วบะกับไม้ก๋างบนเนี่ย เปิ้นก็อ่านว่าบ่นะครับ หันก่อ อันตั๋วอื่นๆ นะครับ หันก่อ อัน หันก่อ ไม้กึเนี่ย มันอาจจะเขียนเป๋นไม้กือก็ได้นะครับ ต้านจะไปว่ามันเขียนผิดเป๋นถูกนะ โบราณเปิ้นใจ๊ไม้กือหมดนะครับ หันก่อ ตึง หันก่อ เปิ้นก็อ่านว่าตึง <laughs> ก็ต้านก็โปรดเข้าใจ๋ไว้ด้วยนะครับ เปิ้นก็อ่านได้ของเปิ้นอย่างอี้นะครับ กำบ่ดีบ่ควรเอามาเล่า กำปางเก่าบ่ดีเอามายาย บ่ใจ้ต้าควายตึงบ่ลง หันก่อ หันก่อ เปิ้นก็อ่านได้อย่างอี้นะครับ ครับ ของเฮาไปศึกษานะครับ ก๋านตี้เฮาจะไปขยายความหื้อคนอื่นนะ เฮาจะต้องเอาภาษาอื่นๆ นะครับ มาปริวรรตเป๋นภาษาล้านนาของเฮาเนี่ยนะครับ มาเทียบเคียงปริวรรตนะครับ มันก็ผมเองก็ผมได้ใจ๊หลักก๋านของสภาวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเจียงใหม่นะครับ เปิ้นตกลงกั๋นไว้เมื่อป๋ายปี๋ 28 นะครับ หันก่อ เอาหลักก๋านเปิ้นมีอยู่แล้วนะ ต้านไปศึกษานะครับ วันนี้ผมก็ขอบรรยายเพียงแค่นี้นะครับ